ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มารีวิวต้นไม้มงคลนะครับ อันนี้ ที่หันใน อินเทอร์เน็ตนะ มันฮ้องว่าอโกนิมา อโกนิมา เศรษฐีนำโชค เศรษฐีนำโชคนะ ต้นอวบนะครับ ก้านใบสีขาวครับ แล้วก็จะมีสีเทาเนาะ จะมีขอบใบเป็นสีเขียวๆนะ อันนี้ต้นอยู่ต้นเลี้ยงไว้ในร่มเนาะแดดตรับไรนะครับ อายุแดดไม่ได้ครับ มันจะใบมันจะไหม้เนาะ อันนี้สีเทา แล้วก็มี สีอันนี้ประมาณสีเขียว มีสีเทาเนาะ เนี่ยขอบเนี่ยเป็นสีเขียวๆเนาะ สีพื้นน่าจะเป็นสีเทา ต้นไม้ชนิดนี้ก็ ให้น้ำ3 วัน 3 วันให้น้ำเตี้ย ถ้าหน้าฝนก็ให้กินน้ำฝนเนาะ บ่ต้องซีเรียส อันนี้ก็ ปุ๋ยก็ให้อัน ปุ๋ย15ก็ได้15ก็ให้เป็น3 เดือนให้เตื้อเนาะ แล้วก็ให้อย่างว่าใส่ขี้งัว นี่เนาะ นี่ก็ตรงงานอยู่ครับ ตระกูลอโกนิมา ครับอโกนิมา เศรษฐีนำโชค ตัวนี้ได้2 ปีแล้วครับมีหน่อมา3 หน่อ อันนี้ก็3 หน่อ ปลูกพร้อมเดียวกันครับอโกนิมาต้นไม้มงคลครับ ปลูกไว้ในบ้านเพื่อความสิริมงคล ความร่มเย็น ครับ พี่น้องท่านยังมูมีแต่ก็ รีบมาหาปลูกกันนะครับ ต้นชนิดนี้ก็บ่แพงเนาะ ครับอโกนิมา เศรษฐีนำโชค ต้นไม้มงคลเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านก็ดีต้นรอบไว้ในร่มเนาะ แบบแดดรำไรนะครับ แดด 100% ใบมันจะไหม้เนาะ นี่ ครับ ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะ ตระกูลอโกนีมา ครับผม ครับ มารีวิวตะอีกนอครับผมสวัสดีครับ